สรุปว่า ปั๊มติด หัวฉีดก็ติดนะครับ สำหรับรถคันนี้ เดี๋ยวตอนนี้ ผมประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการสตาร์ททดสอบ ถือให้นะ
กดค่านั่นบ่
ครับ
บ่สนิท
กดคัดไป ไปหัวแบต หัวแบต
พอบอกคือไม่ถอดวะ
หัวลบอ่ะ ขั้วแบตหลวมนะครับ หลวมเลยนี่
ผมคือไม่ได้ถอดฟังพี่วะคือพี่อยู่นั่นไหม
จากเหลว มาขันเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาลองใหม่ โอเค safety บสุด ใส่ใส่น้ำมันนะ โอเค เอา น้ำมันยังไม่ไป
พอนี่หนักหน่วงเลยวะ พอวีดอ่ะ
โอเคครับเรียบร้อยครับ